หากว่าเจ้า ไม่ใช่พุทธะ เจ้าจะไม่พบความน่าสนใจของศาสนาพุทธ และหากเจ้า สนใจในศาสนาพุทธ เจ้าก็คือพุทธะเช่นกัน สุภัททะ ความสามารถในการรู้ตื่น คือพุทธะ จงปลุกพุทธะในสำนึกของเจ้า
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
เส้นทางที่ผู้รู้ตื่น เดินตามไปนั้น คือพระธรรม
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ความตั้งใจจริงของเจ้า การตั้งสติของเจ้า การรวบรวมสมาธิ คือพระสงฆ์
สังฆังสรณัง คัจฉามิ